ใช่ อา สองวิ่ง
แล้วอะไรต่อกดอะไรอีก
ไอ้กดสามเหลี่ยมธรรมดามันกระโดดเตะ
อืม
มีกรรมการมันไม่
อืมเอาเดี๋ยววินนิ่งเหรอเฮ้ยกูเล่นไม่ถนัดอะอย่างเงี้ย เออ มาละมาละมาละเออแล้วทำไมมันไม่ไม่วิ่งเร็วๆวะ หน้านี้หน้านี้
อาคีสลาตัน
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
เอาหน่อยแคมารูน
อาคีสลาตัน
เออเออกดอะไรอ่ะอ๋อสามเหลี่ยมทรงเหรอ
กดสามเหลี่ยมส่งสามเหลี่ยมส่ง
แคมารูนสู้
เย้เย้ เออเอาเฮียกูก็ไปเตะฉีดยาเลย
กด X กด X กด X ส่ง
เออเออเออ โอเล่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 
โดดเตะใส่
โอเล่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 
กรรมการไม่อยู่
กรรมการไม่เห็นถือว่าไม่ผิด
อาคีสลาตัน
อุ้ย ถ้าไม่ตายก่อนเลยนะ
กด R สองครั้งไม่เอาสองครั้งเอาสองครั้งแล้วโอ
เก้าสอง เอ้ยโอ้โหจิ้มจิ้มอย่างนี้ ทบหนึ่งต้องการคุณ โอ้แม่งก็โดนเตะแล้ว เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวอุ้ยสนามมันลื่น
สนามลื่น
โอ้สนามลื่นสนามลื่น โอ้ย สนามมันลื่นสนามมันลื่น
เสร็จ
อือไม่ต้องเข้ากันวันนี้เตะกันอย่างนี้ สนามมันลื่น
นี่
สนามมันลื่นสนามมันลื่นสนามมันลื่น
โอ้ย
สนามมันลื่น
เกือบแล้วเกือบแล้วเอ้า
เอ้า
ไม่เอาโกเซฟอีก
สนามมันลื่น
หมา
กรรมการไม่ได้พกใบแดงมา
โอ้แม่งกระโดดฟรีคิกกูแล้วโอ้ เออ
อ่า
สนามมันลื่น สนามมันลื่น สนามมันลื่น
โอ้ยเหี้ย
โอ้ สนามมันลื่น
เอ้ยนิดเดียว
เออกู super save ไม่มีวันซะหรอกเออ โอ้ เออเออ เปลี่ยนคู่ละสนาม สนามมันลื่น
นี่
เฮ้ยไม่เข้าเว้ย
นิดเดียวเอง
กดเตะหนักก็เลยวะส่งหนักๆกันก็เลย
กดเตะหนัก กด โอ้ปะ กูไม่ค่อยได้เตะมุม อื้อหือ
เออ
ไอ้เหี้ยเปิดเปิดยาวอีก
เออโอ้ย สนามมันลื่น
ว่าได้
สนามมันลื่น เออวิ่ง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 โอ้โห เออสนามมันลื่น เอ้า
เอาฟาวไป
ทำไมอ่ะ มันเตะกูขนาดนี้มึงยังบอกกูเปล่า
โดดเตะกันตั้งนานฟาวล์แล้ว
What
เฮ้ยโก
ได้ไงอ่ะ
ดูภาพช้า
เข้าเลย
อะไรวะ
ดูภาพช้าดิ
ไม่ดู ไอ้เหี้ยไม่รู้เรื่องเลยอะไรวะอยู่ดีก็เตะเขา
เฮ้ยก็ได้ สนามมันลืม
เออ สัตว์เน้นๆทำลายอาชีพการงานเพื่อนร่วมอาชีพมันดีจริงๆวะ
เหี้ยไม่
Just outside the area.
เอาเลี้ยงออก
เอ้าโอ้โหแม่งเอ้ย กด อา สองเพลินเลย เสียบเสียบเสียบ มันของบอลเสียบ เสียบเสียบเสียบ
Side.
เสียบเสียบโอ้โหได้ไงวะ เสียบ
จักรยาน
ได้ไงวะ
ไอ้น้ำมึงเห็นอะไรเมื่อกี้ไหม
ได้ไงวะ
ดูภาพช้า
โอ้ ไอสัตว์เอ้ยเอาเออ เอา เอาออกเฉย
By the penalty area. Cameroon break up.
โอ้โหไอ้เหี้ยหมดกัน
ทำอะไร เดี๋ยว
A strong challenge. Midfield.
เอ้ามาไง
Place.
สี่คนสี่ตีน สี่ตีน เออเอ้า ออกมึงอ่ะ สไลด์อะไร เอ้ยส่ง เออ เออ
ผม สไลด์ทุกคน
ทำได้ใครกูสไลด์หมดอ่ะ
ไอ้สัส
โอ้ อยากสไลด์กรรมการวะอยากร่างกายปะทะวะ เตะเพื่อนร่วมทีมอีก สไลด์ไม่ทุกคนนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เฮ้ยอะไรวะได้นะสามศูนย์แล้วยังเอาอะไรกูอีก สไลด์แม่งทุกคน
ไอ้เชี่ย เลี้ยงเลี้ยงออกง่ายชิบหายเลย
เออแม่งเลี้ยงออกง่ายมาก
Perfect pass just outside.
โอ้ เออเอ้าไอ้เหี้ย สนามมันลื่น เออ สนามมันลื่น
Hiding
เอา
สนามมันลื่น สนามมันลื่นสนามมันสนามมันลื่น การป้องกันที่แข็งแกร่ง
Loose ball.
เออสนามมันเลื่อนสนามมันเลื่อนสนามมันเลื่อน สนามมันเลื่อน
เอาบอลมา
เออ
เอาบอล
โอ้ ย ได้ทั้งสามลูกมึงจะเอาอะไรอีก โอ้ยใช่
เฮ้ยเตะไปไหนอะ
เอาโล่งเลยอุ้ย
Tries a long one.
เออ สนามมันเลื่อน ไอ้เหี้ยนี่ใช่ครับ เออเก็บเก็บเก็บ เอ้ยลงเอาเรือเออ เออเอา
ไอ้โดนเทโดน คุย
Ball's quickly claimed.
ฮะ
เอามึนมึน
Cameroon on the offense.
โอ้
Feisty challenge.
สนามมันเลย นอนจุกเลย
Can't find a way through.
อีกสักลูก น่ะ
It's a cheeky back heel.
เฮ้ยมากไป เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ เอาเอา
Pass. Argentina triumph here today. As always, beside me in
รู้จักไหมซุกเกอร์ซ็อกเกอร์ซามัว
insights into the
เฮ้ย
อืม
พวกพี่ๆกลับมาแล้ว
อืออือพลังล้นเรือ
ไอ้เหี้ย
เช็ดหนึ่ง อือสนาม สนามลืม เออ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 ผ่านกี่ด่านกูจะสไลด์ทุกคนเนี่ย สนามมันลืม เตะทิ้งเตะทิ้ง เออ
มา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 
It cuts
มา
เออ
by the penalty area.
เฮ้ย
เฮ้ยเออโอ้โหจัดจ้ะ ลูกเตะวอลเลย์คิกได้แล้ว ความพยายามเป็นเลิศ สุดยอด เอ้ยดีใจ
แรงเลย
เอ
Passes
อพี่ๆมาแล้ว
through the middle. Now
ภูเก็ตไม่เต็มอ่ะ
in the eighteen-yard box.
เอ้ย เฮ้ยหายใจสักหน่อยเออหายใจหายใจ โอ้ ไอ้เชี่ยเออโอ้มันกด
ไอ้โดนหลบได้
In the
กดอะไรหรอวะ
เมื่อกี้มันหลบให้เองอ่ะ ไอ้
just well saved.
มันจังหวะที่มึงเสียบอ่ะ เฮ้ยเอามา
เออ เตะไปไกลๆ
Pushing quickly up
ไอ้เหี้ยแม่ง
middle.
เอ้ยโอ้ย
บอลมา ต้องตีเสมอให้ได้
เชี่ยกรรมการกูนึกว่าตัวตัวผู้
ต้องชี้กรรมการ กรรมการซื้อมาสัตว์โอ้ย
สอย ทั้งกรรมการทั้งคนเก็บและเด็กบอลเนี่ยเป็นคนของฉันหมดแล้ว แกมารู้ซื้อหมด
Inside.
โอ้โหจ่อๆแล้วเนี่ย
กูว่าไม่เข้า
ไอ้เหี้ยอะไร
เออ ทั้งตากล้องทั้งสื่อทั้งกรรมการนะกูซื้อไปหมดแล้วไม่มีวันฟาว เออ เตะทิ้งแม่งไอ้เหี้ย เอ้ยโอ้โห เตะทิ้ง เฮ้ยมันว่างแล้วมันว่างแล้วเหี้ยไม่มีลำหน้าภาคเกมนี้ไม่เป็นไอ้สัตว์ เอ้ย
ไอ้สัตว์
จืดจืด สนามมันเลื่อน สนามมันเลื่อนโอ้โหไม่ทันแล้ว โอ้โหเข้าไปดื้อๆเลยเหี้ย
โอ้เออตีเสมอ
Beautiful shot. The Argentinian
ไป
อาร์เจนตินา
past the keeper. That was poor planning by the defence on that one.
โอ้ เออดักทาง เออ โอ้ยไอ้เหี้ยนี่สไลด์กูจังเลย
The defence really hasn't been pulling their weight so far.
โอ้ยยิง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 
In the area.
สนามมันลื่น หลุมแม่งสามคนเลยอ่ะ เออ
He heads it on.
เอ้าทำไมไม่ได้วะ
Interception by the Argentinian.
อีกลูกไหมเนี่ย อีกลูกไหมเนี่ย
ไม่น่าเข้า
ขี่สระตัน
เอ้ย
สนามลื่นตลอดเลยมึงเนี่ย
หญ้าเขาปลูกมาดีอะป้า
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
หญ้ามัน มันทา มันทาเจลบีไว้ สนามทาเจลบีไว้วิ่งมันลื่น
ไอ้เหี้ย
จื้อ
I get him
เออ
ไม่เอาแล้วมึงมาแล้ว
Just outside the box.
ไอ้เหี้ย
จอจออย่างนี้มันต้องเข้าไฟได้ชุด ชุด
มึงมาว่ะไอ้เหี้ย มึงยิงแทบตายแม่งไม่เข้า
ยื้อสนามมันลื่นสนามมันลื่นขอโทษครับสนามมันลื่นน้ำมันลื่น
Cameroon.
อื้อหือ
โอ้ยเชียร์เกตหมด สนามมันลื่นโอ้ยเชียทำไมไม่สไลด์วะ เออ เออ ชิบหายแล้วหลุดมาหมดเลยเฮ้ยโอ้มันใกล้ง่ายเกินไหวอ่ะ ไม่น่าเลย
กูดีสุสีเว้ยกูดีสุสี
นักบอลหน้ามึงเหมือนกันหมดเลยนะ เอาเวรกรรม
เตะทิ้งเตะว่ะ
เออมองทิ้งมองกว้าง
ไอ้สัส
โอ้ โห
Trouble
ไม่บอลหรอก
เออเออ เออเออสนามมันลื่น เอ้าออกมึงนี่โอ้ยกูเหรอ เออมึงมึงสนามมันลื่น ไม่หวังบอลหวังความเสียหาย ไม่หวังบอลไม่หวังบอล เอ้ยไม่ยอมหรอกกูไม่ยอม แคมารูนต้องได้ช้า อย่าไปเลยฟุตบอลคือเพื่อนตัวเออ เฮ้ยอ้าว
เออหมดเวลา
หมดไปโถเอ้ย
Ready for the second half.
หน้าหน้านี่ตัวล็อกล็อกมาคนเดียวเลย อืมเอ้ยกูโกฝั่งไหนวะลืมละ
กามารูนกามารูนเหรอ
นี่กบรู
ไอ้
อูกาอู ซัมบรูอูซู
เหี้ยบอลออก เอ๊ะ
Play.
ติดหลังไอ้ยาวเฉียว ซามู ซามูดรอป
เออ
เออหลุดจะเอาคิซามูดรอปอู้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  อู้
ไม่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 ให้ยาวยาว
แล้วไงวะการป้องกันแคเมรูนมันแข็งแกร่งมันแข็งแกร่ง
โจโจ
ไม่เข้าหรอก โอ้โหเหี้ยเอ้ย
อืม
มันง่ายก็ง่ายเลยเว้ยบท
The deadlock at last.
บทจะง่ายก็ง่ายเลย
Done it again.
เสียบไอ้เสียบ
โอ้ย
เสียบ
The score now.
มันหลบยังไงวะ กูโดนทุกดอกเลยเหี้ยตอนแม่งสไลด์เนี่ย
เสียบ
นี่แน่ทำร้ายอย่าให้มันส่งหลัง ทำร้ายกูต่อสู้ เออค่อยๆครับเจ้าเจ้าเออค่อยๆโอ้ยเหี้ย ทำไมมันไม่หลบให้อ่ะ
ย่อย่อเหรอย่อย่อ
เออทำลายนักบอล เออ
บอลเอาบอลเอาบอลเอาบอล
สไลด์คู่ เอ้มองไปตามมาแคเมรูนแคเมรูนแคเมรูนสู้ๆแคเมรูนแคม แคเมรูน เอ้ยไม่ยอมหรอกนี่นะพลังแห่งคนดำจ้า พลังแห่งชายสีผิว
เอ้าเอ็งได้บอลเหรอ ไม่ให้ไม่ไม่บอล
ไปแล้ว รับขอบจอ มันจะได้ไม่เห็น โอ้ยเออ ไอ้เหี้ยมันไม่เปลี่ยนตัวใกล้ๆให้วะไอ้สัตว์เอ้ย เออสไลด์หนอน
เนี่ย
เอ้าไม่เลยโอ้ย โอ้ย
By the Argentinian.
ไม่ให้บอลมึงหรอก
แม่งฟรีคิกใส่กูเออข้างเออทำไรเพื่อนร่วมทีมไม่หมด เพื่อนร่วมอาชีพ
Taking the ball up.
เอ้ย
อุ้ย
เกือบแล้ว
เหี้ยเกือบแล้ว
Ball over the line for a throw-in.
โอ้โห เออเออให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดทีมเอาให้หมดทีม เออ
ไอ้เหี้ยแม่งโดนอีก
เออ
เอา
เอาเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยกูมีโกมีกองหลังอยู่สองคนไม่มีทางนั่นไงกูว่าแล้ว เออ
อืม มง
Oh, nice header. Argentina.
โอ้ยเออ
The place of
เออ
แม่งอันตรายชิบหายเลยทีมมึงอะไอ้เหี้ย
โอ้ยได้ไงวะ เออ เออ ยอมใช้เกตเพื่อเตะมึงเลยเนี่ย เออ ส่งไปเออ
อืม
ส่งไปเออเออส่งนิ่มๆส่งนิ่มๆเชี่ยแม่งขวาง
เอา เฮ้ย
เอ้า
Interception by the Argent.
เตะส่ง
Argentina quickly moving the ball up through the middle.
ไอ้เหี้ยวิ่ง ช้ามากเลย
Nice pass.
เออสไลด์สไลด์กูสไลด์ทุกตัวสไลด์ทุกตัว ไม่เข้าหรอก
ปาบ
อืม เออ เอ้าทำไมไม่สไลด์ให้วะเชี่ยดูมันดูมันทำ
ไอ้เหี้ย เอาบอลมา
โอ้ย
Charging.
เออสไลด์เยอะเยอะเยอะ เออ
Gathered up.
แชมป์โลกเข้าเข้าใกล้ผมแล้ว อย่ามาขัดขวาง โอ้ย
ไอ้กับกว่า
He'll definitely.
เอ้ยสี่คูณร้อยเออ สี่คูณร้อย
Only the keeper left.
เอ้ยเอาแล้วได้เตะแล้ว
ไอ้เข้า
เออโอ้โหแม่งเอ้ย
Keeper's one step ahead.
เปิดไกล เลย รีบเปิด
เออ
Bring the shot under control.
โอ้โหเหี้ย
ไม่ให้
Everybody.
โอ้เอ้าเอ้าอะไรวะ
เอา
เออ
ไอ้เหี้ยโดนได้ไง
เออ เออดักแม่งทุกทาง
They're under tremendous pressure to hold.
เออดันสองพันไปดันที่สอง ไม่ยอมหรอกนะเออ
ไอ้สัส
โอ้โหเหี้ย เออไม่ยอมไม่ยอมเออ เออพักอกโอ้โหถีบกูเลย
Played back downfield.
เออดอกหลัง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเล่นอะไรกับกูเนี่ย นี่นะเอาไม่โดนได้ไงวะ
เหี้ยแม่งเสียว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ฟาว
เอาเปิดได้ไงอู้ไม่เป็นไรแกใบเหลือง ไม่ได้โดนแบนอยู่แล้ว โอ้ยอย่างเงี้ย แย่แล้วเข้าแน่เลย
Shoots from way out. The
โอ้โ
โอ้
keeper.
ย
ห
Hang on to it. And time is
หมดเวลาจะได้อีกแล้ว
โอ้
up. Once again, our
ต่อไหมหรือว่าแก้มืออีก
พักก่อนพอไม่ไหวคอแหวบเลย เสียงแหวบเลย
Walked away winners despite the final score.
เกมบอลที่สนุกมากครับผม
พักก็พักก่อนไม่ไหว